ล็อกไปไหนเนาะ
อืม
มันก็ต้องอันกะ
นี่ครับ
ใช่นี่ต้องดีตัวนี้กันอย่างก็
แม่น
ดังก๊อกอ่ะเออ
มันจะไปล็อก
อืมจะเข้ามันโอเคอ่ะ
นั่นลากออกมาแล้ว
นั่นลง
มา
เอาขาตั้งตรง
เข้าไปก่อน
ทำกรรมอย่างกี้นะลอง
บีบล็อกอ่ะ บีบล็อกไงกะ
ก็หา
ต้องไอ้ข้อลันไปตัวนั่นเนาะ
บ่ ห้ามใช่
ระบี
ใหม่ๆก็อย่างเงี้ย
ใหม่ๆก็อย่างเงี้ยเข้ามาก็หลวม
ถ้าตรงนี้เราใช้จระบีอะไร
ไม่อย่างเงี้ย
ครับ
ไม่มีจระบี
ตรงนี้ต้องจระบี
ยังไม่ก๊อกเต็มใช่ไหม
ไม่กลับเตี้ย
ให้ดังก๊อกก่อน
ถ้าเราใส่ไม่สนิทนี่มันจะหักได้
เดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ
มันจะหลุด
เดี๋ยวเนอ
อืม
ดันเข้าไป
ดันให้มันดังก๊อก มันไม่ดังก๊อกเดียว
เอาออกไปก่อน
อ๋อ
ออกไปก่อน
ตรงนี้ฮะออกก่อนเนาะ
เอาออกไปก่อนเดี๋ยวซุกเข้ามาใหม่
โอเคเดี๋ยว
เอาไปก่อนเดี๋ยวขอกำละขอกำละ
อันนั้นอะไรอ่ะอะไรนะจาระบี
จระบีนี่กะ
ต้องขอกำเตะเลย
ขอกำละขอกำละ
ขอกำเตะอ่ะ
ของแท้นี่
ต้องใส่ลิปสติกด้วย
ของแท้เออ
หมุน
ไม่
เข้าล็อก
นั่น
บล็อก
เวลาไปไหนฮัลโหล
ดังก๊อกเลย
ไปคนน้อย
เอาถุงมือไปตัว
หัวไม่มือไปตัว
เอาถุงมือไปตัวเป็นยังอีกระเด็นหนีบ
เจ้าผมแม่มือไม่ได้
เดี๋ยวหัวมือใส่เข้าไป
โอ
แล้วก็วางผมตั้งตำแหน่งไว้อะล้อเล็กอะถึงพื้น วิธีการก็ ดันไม้จุดเนี้ยแล้วก็ดึงเนี้ยแล้วก็ออกนะ ฮะ แล้วก็ให้เราเอาหนวดลงตามที่เราดูฟางว่าฟางสูงฟางต่ำ ถ้าฟางสูงเราก็ยกไว้นั่นแหละแต่ถ้าฟางมันต่ำๆนะฟางเนี่ยให้เราปรับลงเท่าล้อ เห็นไหมมันจะลงเห็นไหมฮะ นะ ลงถึงล้อแต่ทีนี้เราอาจฟางกองไม่จำเป็นต้องเอาลงก็ได้ นะฮะทีนี้ เวลาเราจะขึ้นข้ามคันนาเนี่ย ให้เราดูนิดนึงว่าหนวดอ่ะมันอยู่อย่างนี้อย่าไปข้ามนี่หนวดอย่างนี้นะ หนวดกุ้งเนี่ย ถ้าเกิดว่าชี้ลงในตำแหน่งนี้ อย่าไปข้าม นะ ให้เราติดแล้วก็โยกนิดนึงนะ ติดเครื่องนั่นแหละแล้วก็โยกนิดนึงให้หนวดมันอยู่แบบนี้ เห็นไหม สังเกตดูว่าท้องเนี่ยมันจะโล่ง มันหนวดมันจะไม่ชี้อย่างนี้ นะฮะถ้าหนวดชี้อย่างนี้ที่ข้ามคันนาพังหมด นะฮะหาที่ต่ำๆข้าม นะ ให้อยู่แบบนี้ นะ
ปรับคันโยก
เดี๋ยวหมุนถอยหลังพี่มันไม่ไป
มันไม่ถอยหลัง ปรับ
เครื่องหมุนมันหน้าอ่ะ ถ้าลากฟางกองไป อย่างนี้แหละ นะฮะ อ่ะประมาณนี้ถ้าวิ่งบนถนนให้เราใส่ไปด้วย ใส่ล็อกตัวนี้ไปด้วย
อืม
เดี๋ยวไว้ข้างหลัง
อืม
อ่ะแต่ถ้าอยู่อย่างนี้อย่าข้ามคันนานะดูนี่มันต่ำเห็นไหมหนวดชี้ลงไหม หนวดตัวด้านล่างแถวรางล่างเนี่ยครับ มันจะต่ำพอต่ำปุ๊บพี่ข้ามคันนาปุ๊บเสียหายทันทีเลย เพราะฉะนั้นเวลาจะข้ามคันนาเนี่ยพี่ลงมาดึงนี่ขึ้น
อ๋อหนวดล่างอยู่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวลงนี่ขึ้นแล้วพี่ก็
มีหนวดล่างอีก
ด้านล่างด้านหลังค่ะ
โยกไป ไอ้ตัว
ไม่นี่ไง
ไม่ต้องลงมาหมุนนะให้โยกไอ้ที่ตัวปั่นเฉยๆ
อืม
ให้มันหมุนให้มันมาอย่างนี้ เห็นไหมมันท้องมันจะหลบสูงไงเห็นไหม เราข้ามได้ละ
อืม
โอเค
เทคนิค
อ่ะ
ถนนอะไรให้อยู่ในลักษณะนี้
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ เครื่องบางที่นี่ใช้แค่เดือนสองเดือนหนวดพังหมด
คือขนาดหนวดน้าหนวดห้างหมดหรอ
นะฮะ
เป็นยังไงเหรอโดนหนึ่งอะติดป้ายเหรอ
อ่ะเดี๋ยวผม
ป้า
เอาละค่ะ
ดูรอบ
อืม
เจ้า
โอ้นี่ของแท้เลยนี่อืม
อันนี้ของแต่ละเจ้า ในตีไอ้เป็นว่าตอนแรกนี่เขาแบบต้องมาบีบเตือ
มัดละมัดละ
วัดละค่ะ
อืม เออคาท่าเนาะ อืม
ก็จะถ้ามีคนงานลงนี้ก็ สบายหน่อย
อืม นี่มัดได้เยอะเลยนี่ อืม
แต่ต้องระวังข้ามคันนานี่แหละครับ
อืม
แต่อย่างนี้ข้ามได้สบายแต่ก็หมุนให้
อืม
ลองหนวดเขาเนาะ
หนวดหลบหน่อย
เขา
ดูหนวดดูกาดไว้นิดนึง
อืม
กับไอ้ก้อนดินที่มันอยู่ตรงกลางวิ่งนะฮะบางทีเราเห็นก็
อืม
เรายกเขา นี่แหละเดี๋ยวกาดหนวดมันเบี้ยว พอเบี้ยวอันนึงแล้ว
ได้แล้วหนึ่งก้อน <laughs> เอาได้ละก้อนหนึ่ง